หวัดดีจ้ะพี่น้องหวัดดีจ้ะโอ้ชุตุมน <laughs> มาพี่น้องยายซีซีพามาชมต้นไม้มงคลมื้อนี้จ้ะ มาเบิ่งนำกันจ้ะ มาพาเที่ยว นี่พี่น้องงามบ่จ้ะงามบ่นี่มาลานต้นไม้ได้จ้ะมื้อนี้เห็นบ่งามบ่ นี่พี่น้อง สวยๆเลยจ้ะ ต้นนางหัวติเฮ้ยพี่น้อง นี่เนาะ งามบ่ สวยจ้ะสวยงามมากเลย ดูสิ งามพี่น้องงาม บ่ สิพามาหาต้นไม้มงคลได้มื้อนี้พี่น้อง หาต้นไม้มงคลไปปลูกในบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ต้นหยังนี่ ต้นพลูด่างอะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็งามเห็นบ่ นี่งามๆทั้งนั้นเลยจ้ะ งามทั้งเลย นี่ต้นหยังแน่พี่น้องอยากได้บ่จ้ะพี่ทั้งพี่ก็มี ทั้งพี่ก็งามจ้ะ นี่ งามๆเลยจ้ะพี่น้องใส่ขวดโหลไว้ก็มีจ้ะ มาพี่น้องนำมาเบิ่งเลยจ้ะ มีหลายอย่างจ้ะ นี่ สวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องต้นไม้มงคลจ้ะ นี่มีอะไรมั่งบู๊พี่น้องงามดิ เห็นบ่ เห็นบ่ นี่อันนี้ อะไรนะ เสน่ห์ขุนแผนจ้ะนี่พี่น้องงามนี่เคยไปซื้อไปแล้วแต่บ่ยังจะตายบ่รู้คือกันว่าเป็นหยังค่อยตายเลี้ยงบ่เป็นมั้ง นี่อันนี้ก็งามพี่น้องดู งามใบใหญ่ๆลายงามพี่น้องเห็นบ่ ต้นไม้มงคลสวยๆเลยจ้ะ นี่ อันนี้อีหยังบุเนี่ยคือใบบัวบกบ้านเฮาแหละพี่น้อง ใบบัวบกบ้านเฮาแหละบ่งามงามจ้ะ นี่พี่น้องแบบนี้ก็งามจ้ะมึงดูมึงดอกมันงามๆมึงเนี่ย งามจ้ะ งามมากเลยเห็นบ่ งามมากเลยจ้ะ ยายซีซีพาชมต้นไม้มงคลที่พี่น้อง เอาอย่างดีบูมือนี่บูพี่น้องมึง นี่ งาม เขาเอิ้นมอนสตอริล่าอันนี้จ้ะ นี่มอนสตอริล่างามๆทั้งนั้นเลยจ้ะดูราคา16 ยูโร 95จ้ะนี่งามงาม งามบ่ งามมากเลยจ้ะ งามๆเลยดูสิ สวยมากเลยจ้ะ นี่พี่น้องมีหลายอย่างจ้ะ เอาอย่างดีเหรอ เอาอะไรดีเอ่ย นี่พี่น้องงามบ่จ้ะงามบ่ นี่ อยากเลี้ยงจ้ะพี่น้องอยากเลี้ยงเห็นบ่งามๆเอาไปจากต้นนึงนะพี่น้อง มา อยู่บ้านก็ เพื่อนเพิ่นก็เอามาให้อยู่ดอกจ้ะ เพิ่นแบ่งมาให้เลี้ยงต้นหนึ่งอยู่ เห็นอยู่พี่น้องเห็นบ่ แต่อยากได้อีกจ้ะ เห็นบ่ งามๆ นี่กำลังออกใบใหม่ๆ เลยจ้ะ บ่งาม เห็นบ่พี่น้อง งามเด้ งามเนาะ พลูด่างก็งามจ้ะ นี่ งามทั้งนั้นเลย นี่พี่น้อง อันนี้ต้นอีหยังพี่น้องฮู้จักบ่นี่ กำลังออกดอกแม่จ้ะ ออกดอกหึงใบบุนี่ ดอกมันบ่หึ ดอกมันเนาะ นี่ ต้นนี้ก็งามจ้ะ 16 ยูโร 50 นี่ งามๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องเบิ่ง นี่แหม่ อีหยังก็ กวักมรกตจ้ะ นี่กวักมรกต งามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ เห็นบ่ บ้านหลังน้อยพี่น้อง อยู่อพาร์ตมองต์หรืออพาร์ตเมนต์น่ะจ้ะ หลังน้อยก็เลยบ่มีหม่องสิปลูกต้นไม้จ้ะ แต่อยากปลูกอยู่จ้ะพี่น้อง ดูงามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ดู งามๆ จ้ะ หาต้นไม้มงคลไปปลูกในบ้านพี่น้องเนาะ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ต้นคริสต์มาสจ้ะพี่น้อง พี่ งามมากเลยจ้ะ เห็นบ่ งามมากเลยจ้ะ นี่เยอะแยะเลยพุ้น พุ้นก็มี เห็นบ่ งามบ่พี่น้อง งามบ่ อี ต้นน้อยต้นใหญ่มีเบิดจ้ะ เห็นบ่ 15 ยูโรกว่า งามๆ จ้ะ เบิ่งเขาฉีดสเปรย์ใส่ไหมพี่น้อง เลยเป็นเหลี่ยมๆ งามๆ จ้ะ เห็นบ่ สวยมากเลยจ้ะ พี่ ว่ะ งามมากเลยจ้ะ งามมากเลย งามมากเลย <laughs> ว่ะ ยาย sisi chaiyaphum มาเบิ่ง พามาชมต้นไม้พี่น้อง มื้อนี้ก็งามเด้ งามมากเลยจ้ะ สวยงามมากเลย บอกพี่น้อง กล้วยไม้งามๆ เลยจ้ะ กล้วยไม้งามๆ เลย เห็นไหม สวยมากเลย นี่พี่น้อง ต้นอีหยังแน่บุจ้ะ บ่ฮู้จักดอก บ่ งามๆ เลยจ้ะ นี่พี่น้อง ทางนี้ก็มีอีกมุมหนึ่งจ้ะ บ่ งาช้างก็มีจ้ะ นี่ นี่ ว่านงาช้างจ้ะพี่น้อง บ่ ว่านงาช้างงามๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ ก็มีหยังกระบองเพชร แล้วก็มีลิ้นมังกรจ้ะ เห็นบ่ ลิ้นมังกรก็งามจ้ะพี่น้อง งามๆ เลย เห็นบ่ ลิ้นมังกร ราคาส่ำกันจ้ะ ดู กระโปะละ 16 ยูโรจุด 95 จ้ะพี่น้อง นี่ งามๆ เลยจ้ะ งามๆ เลย เห็นบ่ สวยๆ เลยจ้ะ นี่ไผ่กวนอิมพาโชคพี่น้อง นี่ไผ่กวนอิมพาโชคจ้ะนี่ ต้นละเท่าใดนี่ 4 ยูโร 95 พี่น้อง นี่ต้นหนึ่งจ้ะ นี่ 4 ยูโร 95 เห็นบ่ ฮากหลาย เห็นบ่ อันนี้มีแล้วจ้ะ อยู่บ้านมีแล้วนี่ นี่งามๆ เลยจ้ะ บ่พี่น้อง พี่เยอะแยะเลยจ้ะ มีทุกรุ่นทุกแบบพี่น้อง งามบ่ มี มุมนี้ก็สิมีกล้วยไม้อีกแบบหนึ่งจ้ะ งามบ่นี่ งามจ้ะ บ่ ยาย sisi chaiyaphum พาเที่ยว พาชมต้นไม้เด้มื้อนี้ ต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องมึงดูทางพี้ก็งามจ้ะ นี่กุหลาบ เห็นบ่ กุหลาบสวยๆ เลยจ้ะ มีทุกสี สีขาว สีแดง สีชมพู มีเบิดจ้ะพี่น้อง สีส้ม นี่มีหมดเลยจ้ะ บ่ งามเลย อยากได้แบบใดพี่น้อง นี่ทางนี้ก็งามจ้ะ นี่งามๆ ทั้งนั้นเลย เขาเฮ็ดดีเด้พี่น้องเนี่ย เฮ็ดดี เฮ็ดงาม มีเยอะแยะเลยจ้ะ นี่มามุมนี้ก็เป็นสับปะรดหลายสีจ้ะพี่น้อง สับปะรดสีเนาะ เขาเอิ้นเนาะ สับปะรดสี บ่ มีทุกสี งามเลยจ้ะ งามเลย สีส้ม สีนี่ โอ้ สวยมากเลยนี่ ถ้าหมู่ซื้อให้มันบ่ยั้งพี่น้อง งาม ปาด งาม บ่ สวยๆ ทั้งนั้นเลยจ้ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย เห็นบ่ มีหลายอย่างจ้ะ นี่ก็งามพี่น้อง เห็นบ่ มุมนี้ งามนี่ ที่เป็นประเภทเศรษฐีเรือในนั่นแหละจ้ะ แต่ว่ามันสิ รุ่นนี้สิเป็นนั่น มีหลายจ้ะ บ๊ายบาย Au revoir tout le monde.